สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับในช่องแพรวาประภาพิมพ์แสงสุสันติ Channel นะคะ ก็วันนี้นะคะก็จากห่างหายมาตั้งหลายเดือนหลายวันแล้วนะคะ ที่ว่าไม่ได้ลงคลิปลง YouTube เลย ก็จะมีคนถามว่าพี่แพรวาพี่แพรวาก็ช่วยมามาถ่ายคลิปหน่อยอะงั้นคราวนี้วาถ่ายบ้างแล้วเพราะตอนเนี้ยรู้สึกว่าเพื่อนมันอยากดูอะก็ต้องถ่ายอะเนาะอยากดูก็ต้องไปดูใน YouTube แต่ถ้าไม่อยากดูก็เปลี่ยนช่องได้เลยนะคะวาไม่ได้ว่าอะไรวาแค่แบบว่า ถ้าน้องคนไหนไม่อยากดูก็เปลี่ยนช่องได้นะคะวาไม่ว่าขอแค่อย่าคอมเมนต์ด่าวาก็พอว่าตอแหลไม่เอานะคะ เพราะเดี๋ยวยูทูบเบอร์จะแฮกวาหมดนะคะ วาไม่อยากให้ ที่คอมเมนต์ ใต้คลิปทั้งหมดของวาเนี่ย หายไปโดยผิดปกตินะคะ ว่าอยากแจ้งเตือนกับใครก็ได้ หรือจะแจ้งเตือนกับให้น้องๆได้เห็นว่าพี่แพรวามีตัวตนนะคะ ไม่ใช่แพรวาไม่มีตัวตนเนาะวันนี้วาก็จะมารีวิว เสื้อผ้าของตัวเอง ซื้อมากี่ปีกี่ปีก็ใส่ไม่ได้อยู่ดีเพราะหนึ่งคืออ้วนค่ะ แต่ต่อไปนี้วันพรุ่งนี้หรือวันไหนก็ตามที่แพรวาว่างๆนะคะ หรือเรียนออนไลน์เสร็จแล้วเนี่ยวาก็จะ ออกกำลังกายให้ดูนะคะ แต่ถ้าใครอยากเห็นพี่แพรวาออกกำลังกายก็มาดูที่ช่องแพรวาประภาพินนะคะ ว่าจะออกกำลังกายให้ทุกคนเห็นได้เลยว่าพี่แพรวาออกกำลังกายจริงๆนะเว้ยพี่แพรวาไม่ได้มาแบบ เออขอเรียกว่าแพรวาอย่างเดียวแล้วกัน ถ้าตัวแทนของตัวเองก็คือแพรวาปกติอยู่แล้ว เนาะ งั้นขอเรียกสั้นๆเลยว่าวาเนาะ แต่ว่าถ้าน้องๆเห็นว่า วาทำอะไรผิด วาก็ขอโทษด้วย แต่ว่าถ้ารู้ว่าแพรวามาถ่ายคลิปณตอนเนี้ย แล้วตอนเนี้ยว่ามีอะไรที่จะทำต่อก็คือหนึ่งคือเรียน Google Classroom ค่ะ คือเรียนออนไลน์ ของโรงเรียน โรงเรียนบอกว่าให้ดูจาก Google Classroom นะ รหัสวิชางี้งี้งี้ก็ดูคลิปของครูเขา แล้วอันไหนครูบอกให้จดก็จด อันไหนไม่จดก็เรื่องของมึง ไม่ใช่เรื่องของกู กูก็จะจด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 ก็ได้ มันแล้วแต่ feel แล้วแต่ feeling ที่เราต้องการเนาะ ก็ตอนนี้ก็มารีวิวเสื้อผ้ากันจะดีกว่าเนาะ เพราะอย่าให้เสียฟอร์มกับ เครื่องร่างกายของแพรวาเนาะมาเดี๋ยวเจอกันจ้า อุ้ย เกือบล้ม เพราะตอนนี้เนาะ ก็เนี่ย ตู้แพรวา ที่เป็นกระจกแบบนี้เนาะ นี่ครับ อันนี้ก็อยู่ในโซนตรงเนี้ย ก็จะเป็นโซนชุดนักเรียน ส่วนโซนเนี้ยเป็นโซนไปเที่ยวหรือโซนแบบ minimal cluster classroom อะไรอย่างนี้นะ บางวันก็ใส่ชุดนี้ แต่ก็ไม่ได้ใส่หรอกเพราะว่า มันดูแบบดูใหญ่เกิน นี่ค่ะทุกคน อะขอตั้งกล้องแป๊บ เนี่ยค่ะ มันใส่ มันดูใหญ่เกิน ว่ารู้สึกว่ามันใหญ่ก็เลยอ่ะงั้นเดี๋ยวใส่ไปเที่ยวจะดีกว่าเนาะไม่อยากใส่อยู่บ้านอ่ะ ก็ต่อมาเนาะก็จะมีเสื้อผ้า แบบนี้นะคะ จาก ใครไม่รู้จำได้ว่าเป็นย่านะ นี่สีชมพูลายผู้หญิงน่ารักน่ารัก beautiful cute beauty cutie อะไรก็ไม่รู้แบบเรื่อง พูดภาษาอังกฤษไม่เก่ง ไม่รู้ภาษาอังกฤษเลยสักคำศัพท์นะคะ นี่ค่ะเป็นเสื้อยีน ที่จริงมันเชื่อโซดืโชดือนะ แต่ว่า ไม่โชว์ค่ะ เพราะว่าอ้วน มันอาจจะเห็นดือแต่ว่ามันจะเห็นพุง ไปโรงเรียนคืออาย แต่ว่ามันมันปิดมิดนะ มันปิดอยู่ ถ้าไม่ยกแขนอ่ะก็ก็ไม่เห็น อันนี้ก็มามาให้นะคะ ให้บ้างไม่ให้บ้าง แต่อันนี้ไปจิกมา ของใครก็ไม่รู้ รู้อย่างเดียวคือเอามาอยู่ในตู้ก็เออ ของกูแล้ว อันนี้ก็ย่าซื้อให้นะคะ ลายน่ารักน่ารักลายสนุปปี้เนาะ คือสนุกมากที่ชอบ ชอบเสื้อแบบนี้นะ ตอนนี้สามนาทีห้าสิบเก้าแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็แบบเสื้อสวยมากเอาวะให้ดูในภาพรวมเลยเนาะ เพราะว่าไม่ใช่อะไรหรอกคือ ถ้าว่ากลัวมันนานเกินไปเนี่ยทุกคน เก็บตู้หน่อยเก็บตู้ อ่ะ ตู้นี้ผ่านไปนะจ๊ะ อันนี้คือเสื้อผ้านะคะ ใช้ประจำแล้วก็นี่ค่ะ ข้างล่างก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นเอี้ยมพวกชุดกระโปรงสาวเหนือสาวดอยนะคะ กางเกง กางเกง แล้วก็ชุดนอน เห็นชุดนอนไหมเอ่ย นี่นี่ อันนี้นะคะ ชุดนอน ก็เนี่ยค่ะ ที่เจ็ดพับไม่ชอบ ข้างบนก็จะมีคูคูเลเล่นะคะ ดำดำเอียนนี่นี่แหละ คือคูเลเล่ของวานะ ตอนนี้สี่นาทีแล้วเดี๋ยวจะห้านาทีแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็คือแมสของแพรวาเอง แมสผ้าแมสพลาสติกต่างๆ นี่ครับ อย่างเยอะเลยไหมล่ะ ตืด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  แล้วก็ข้างล่างอีกค่ะ เห็นยัง ก็ที่จะบอกนะก็คือ ไม่มีไฟ อันนี้สีขาว สีขาว สีดำกางเกง ที่เหลือของวาหมดเลย ไม่มีของใครเลยนอกจากของตัวเองนะคะ บ๊ายบาย ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ ช่วยกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ ก็ ตอนนี้คือเดี๋ยว รอ รอให้มันดีกว่านี้ แล้วก็เดี๋ยวว่าจะมาโชว์อวดในวันต่อไปนะคะ ว่าว่าใส่ชุดอะไรนะคะ บ๊ายบาย กุดลักค่ะ แล้วก็ I am นิสามณีเกิล